สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนอันดานะคะ วันนี้คัดบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้อีกเช่นเคยนะคะ ของเรานะคะเป็นการแพ็คลงกล่องให้อย่างดีค่ะ จัดส่งให้ทางไปรษณีย์ไทย มีค่าส่งอยู่ที่ หกสิบ บาท แต่ถ้าลูกค้าสั่งซื้อ ห้า ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ของบ้านสวนอันดาจะไม่มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ขอชี้แจงเรื่องค่าจัดส่งนะคะ เนื่องจากว่าของทางบ้านสวนอันดาไม่มีโปรส่วนลดค่าส่งนะคะ ค่าส่งเราก็เลยจะแพงมากค่ะก็เก็บลูกค้ามานะคะ เราก็จะมีค่าวัสดุอุปกรณ์ในการแพ็คเพื่อเซฟความปลอดภัยให้ถึงลูกค้าอย่างปลอดภัยให้ดีที่สุด ขอให้ลูกค้าเข้าใจในเรื่องค่าส่งนะคะ เพราะว่าบางทีซื้อหลายต้นค่ะ ค่าส่งอะค่ะ จะเป็นทางบ้านสวนอันดาที่ออกให้ ลองสังเกตจากในบิลค่าส่งดูนะคะ ไม้จะอยู่ในกระถางหลักๆนะคะ อยู่ในกระถาง หก นิ้วซะส่วนใหญ่ค่ะ จะได้ต้นตรงตามในคลิปเลยนะคะ แล้วก็ เวลาถ่ายคลิปค่ะ เราพยายามจะให้ดูตั้งแต่ปากกระถางจนถึงด้านข้างนะคะ เพื่อให้ลูกค้าคำนวณขนาดได้ถูกต้องนะคะ ได้ต้นตามนั้นเลย แล้วก็ท่านที่สนใจชื่นชอบนะคะ ก็สแกน แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ที่ คิว อาร์ Code ด้านล่าง หรือแอดไลน์จากเบอร์โทรก็ได้ ท่านไหนที่ไม่สะดวกนะคะ หรือแอดไลน์ไม่เป็นโทรมานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด สอง แปด สาม ค่ะ ท่านที่เพิ่ง ผ่านเข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนอันดาไว้ด้วยนะคะ ในรอบนี้ขออนุญาตจัดส่งเป็นให้ เอ่อ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เนื่องจากบอนสีเป็นไม้ใบนะคะ ในระหว่างการจัดส่งอาจจะมีเอียงเอ็นหาแสงหรือใบเก่าอาจจะมีทิ้งใบบ้างนะคะ ไม้ประเภทไม้ด่างก็จะมีอาการช้ำน้ำ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะผลิแล้วก็ผลัดใบใหม่งอกขึ้นมาทดแทนใบเก่าได้สวยกว่าเดิมขอให้ลูกค้าเข้าใจธรรมชาติของบอนสีนะคะ เราก็จะเลี้ยงบอนสีได้เข้าใจแล้วก็สวยยิ่งขึ้นค่ะ เรามาเริ่มต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นนี้เป็นหลวงพ่อพูนค่ะ ต้นนี้
นิดหนึ่ง
ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงค่อนข้างนานค่ะ แล้วก็ไม้มีหัวแล้ว ในกระถางนี้นะคะ ให้ดูขนาดด้านข้างได้เลยค่ะ มาเป็นฟอร์มเป็นพุ่มแบบนี้เลย อันนี้เป็นหน่อนะคะ หน่อที่หนึ่ง ก็ หน่อที่สองค่ะ คือ คือหน่อนี้นะคะ หน่อใหญ่ด้วย
หน่อที่สอง
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหน่อที่สาม เท่ากับในกระถางนี้จะได้ไปทั้งหมด
ต้นในหนึ่ง
หนึ่งต้นแม่ แล้วก็หน่ออีกน่าจะประมาณสามหน่อรวมเป็นสี่นะคะ หลวงพ่อพูนกระถางนี้ให้ที่ สองร้อย บาท รับประกันได้ว่าเดี๋ยวกัดสีสวยแน่นอนค่ะ มาถึงต้นนี้นะคะ ไม้โชว์กระดูกสวยเล่นสีด้วยนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าสิริมงคลดีค่ะ ดูลวดลายบนพื้นใบนะคะ กระดูกเขานะคะจะกัดสีเข้มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พื้นใบจะมีการกัดสีชมพูอมส้มๆนะคะ ต้นนี้จะเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ ฟอร์มสวยค่ะ ที่จริงใบดกกว่านี้นะคะ พอเราเอามาจากสวนแล้วก็มาอยู่ที่นี่ เขาก็จะผลิใบนะคะ ผลัดใบที่เก่าทิ้งไปนะคะ สิริมงคลดีกระถางนี้นะคะ ให้ราคาที่ สองร้อย บาทค่ะ ต้นนี้นะคะ แนะนำเลี้ยงนอกตู้กัดสีสวยมาก กระถางถัดมาค่ะ พรพุทธะนะคะ หน้าด่างสวยๆเลย เป็นไม้สวยมีเสน่ห์อีกต้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพื้นใบเขานะคะ ก็จะมีกัดเม็ดสีชมพูขึ้นด้วยค่ะ อันนี้ก็สะดือแดงแป๊ดเลยนะคะ พรพุทธะกระถางนี้นะคะ ผ่านร้อนมาได้ไซส์ขนาดนี้นะคะ ไม้เริ่มสร้างหัวเล็กๆและให้ราคาพรพุทธะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต้นนี้หน้าด่างสวยเลยนะคะ แม้ว่าจะเป็นไม้ด่างนะคะ แต่ว่าสามารถเลี้ยงนอกตู้แล้วก็รับแดดได้ดีด้วยค่ะ ถัดมานะคะ ต้นนี้ราศีสิงค์ค่ะ เป็นไม้สวยอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นใบใหม่หลอดใหม่นะคะ ยังกางไม่สุดเลย เปิดด่างมาสวยมากๆค่ะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่ ล้นกระถางหกนิ้วไปแล้ว ใบนี้ก็ด่างนะคะ เป็นด่างมิ้นเลย ให้ราคาราศีสิงห์กระถางนี้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ดูไซส์ฟอร์มด้านบนได้เลยนะคะ อันนี้ให้ดูด้านข้าง ไม้ไซส์ใหญ่กว่ากระถางหกนิ้วล้นไปมากๆเลยค่ะ ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คุ้มๆเลยนะคะ และต้นถัดมาค่ะ ไม้ด่างตัวนี้นะคะ สวยงามอมตะมาก ไม้เริ่มมีอายุหัวนะคะ ใบแก่ ใบค่อนข้างแข็งและ อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ กางมา ตำหนิธรรมชาตินะคะ ด่างสวยทุกใบ แล้วก็หน้าออกชมพูสวยเลยค่ะ ต้นนี้มณีล้อมเพชรแผลงนะคะ ให้ราคามณีล้อมเพชรแผลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สังเกตจากก้านได้เลยนะคะ ถ้าเขาเริ่มมีอายุเริ่มสร้างหัวก้านเขาจะแข็ง ใบจะแข็ง เส้นกระดูกเขาจะขึ้น แล้วก็ใบค่อนข้างหนามาก มณีล้อมเพชรอะค่ะ ถ้าเล็กๆอะใบเขาจะบางนะคะ แล้วก็เป็นหน้าเดิมนะคะ ของมณีล้อมเพชร ของบ้านสวนอันดาแม่พันธุ์ค่อนข้างจะสวยหวานนะคะ เนี่ยค่ะ ด่างสวยทุกใบเลย ดูความด่างของเขานะคะ ถ้าต้นไม่ด่างใบจะเป็นออกน้ำตาลแดงอย่างเดียวนะคะ อันนี้เป็นใบใหม่ค่ะ จะมีด่างขาว แล้วก็สีมิ้นท์เข้าด้วยนะคะ มณีล้อมเพชรนะคะ หน้าเดิมกระถางนี้ไซส์โตนะคะ ให้ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ท่านไหนชื่นชอบนะคะ สะสมไม้ด่างก็เก็บสะสมกันได้เลย แล้วก็ผ่าทำจำนวนมานะคะ สำหรับไม้ด่าง จะไม่ค่อยได้ด่างสวยๆนะคะ ทำยากหน่อยค่ะ ต้นถัดมาค่ะ เป็นบอนกัดสีนะคะ มีชื่อว่าสายประเนตร เป็นบอนเก่านะคะ ทรงสวย ฟอร์มสวย แล้วก็กัดสีสวยตั้งแต่เล็กเลยค่ะ อันนี้หลอดใหม่มาแล้วนะคะ แล้วก็ไม้นี้นะคะ ชุดนี้ฝ่าความร้อนช่วงร้อนจัดมานะคะ ใบแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีทิ้งใบผลัดใบนะคะ จะเหลือแต่ใบสีแดงสวยๆขึ้นมาเลย ฟอร์มสวยหน้าสวยมาก สายฟอร์มประมาณนี้นะคะ สายพระเนตรนะคะ ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ดูความสวยนะคะ ใบเขาค่อนข้างจะแข็ง แล้วก็ตั้งเป็นทรงเลยนะคะ กระถางที่สองสายพระเนตรก็ให้ราคาเท่ากันค่ะที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ หาเก็บสะสมได้เลยน้อยมากนะคะ ที่สายพระเนตรจะกัดสีมาแบบนี้ตั้งแต่ไซส์ยังเล็กๆก็คืออันนี้หลอดใหม่มาแล้วนะคะ เขาผ่านช่วงความร้อนจัดมาค่ะ ก็เลยจะยังไม่โตมาก อันนี้เริ่มฟื้นเพราะฝนมาใบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะทิ้งใบนะคะ เดี๋ยวก็จะเหลืองในระหว่างส่งอะค่ะ สามใบล่างๆอาจจะเหลืองได้ต้อง ชี้แจงให้ลูกค้าทำความเข้าใจเนาะ แต่รับประกันได้ว่าไม้ผ่านร้อนมาได้ขนาดนี้แข็งแรงแน่นอนค่ะ กระถางถัดมาค่ะ เป็นบอนป้ายนะคะ ต้นนี้เลี้ยงง่ายแล้วก็พื้นใบ เดี๋ยวจะมีกัดเม็ดสีชมพูขึ้นด้วยค่ะ มีชื่อว่ากิตติมาศเจจิราค่ะ ไซส์ค่อนข้างโตค่ะ ล้นกระถางหกนิ้ว เป็นไม้ฟอร์มพุ่มๆนะคะ ใบดกด้วย ดูขนาดด้านข้างนะคะ ไซส์โตมากเลย กิตติมาศเจจิรากระถางนี้ให้ราคาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สามารถเอาไปเลี้ยงทำแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ ต้นนี้สร้างหัวเล็กๆแล้วเช่นกันค่ะ มาถึงกระถางนี้เป็นบอนเก่านะคะ เป็นไม้แยกหน่อ มีชื่อว่าบานชื่น เป็นบอนกาบนะคะ ต้นนี้แยกหน่อมา เนิ่นนานมากค่ะ ตั้งแต่เดือนสองเนี่ยค่ะ แข้งเขาก็จะมีป้ายเป็นสีแดงอมชมพูนะคะ เป็นบอน ที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบบอนกาบนะคะ ไซส์โตฟอร์มล้นกระถางเลย ให้ราคา กาบบานชื่นนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ไม้แยกหน่อนะคะ โตไวเลี้ยงง่ายด้วยค่ะ ต้นถัดมาค่ะ ไม้ใหม่นะคะ ต้นนี้พระนางสุจิตราค่ะ เดี๋ยวเลี้ยงรับแดดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นไม้โชว์กระดูกสวย แล้วก็พื้นใบนะคะ กัดสีออกชมพูอมส้มๆสวยมากค่ะ อันนี้เป็นหลอดใหม่ใบใหม่นะคะ ลวดลายขึ้นมาชัดเจน กัดสีมาตั้งแต่หลอดยังไม่กลางเลย พระนางสุจิตรานะคะ ไซส์โตเลยค่ะ ให้ราคาที่สองร้อยบาทค่ะ ฟอร์มอยู่ในกระถางหกนิ้ว แต่ว่าล้นเลยนะคะ เดี๋ยวรับแดดเพิ่มนะคะ สีสันเขาจะสด สดใสสวยมากกว่านี้ค่ะ ช่วงร้อนๆนะคะ เราก็พยายามที่ให้เขาได้แดดน้อยนะคะ ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงนะคะ เดี๋ยวก็ช่วงปลายเดือนจะเริ่มมีฝนลงมานะคะ ต้นนี้ก็เป็นกระถางที่สองของพระนางสุจิตราค่ะ อันนี้ใบใหม่ยังกางไม่สุดนะคะเนี่ยค่ะ เลี้ยงนานนะคะ กว่าเขาจะกัดสีมาได้แบบนี้ แล้วก็ไซส์เฉลี่ยเท่าๆกันเลยนะคะ ไซส์ค่อนข้างโตเป็นแม่พันธุ์ได้เลย ให้ราคาเท่ากันนะคะ สำหรับพระนางสุจิตราที่สองร้อยบาทค่ะ มาถึงไม้ด่างอมตะอีกตัวหนึ่ง ไม้ด่างนี่ทำให้ได้ด่างสวยแบบนี้ยากมากๆค่ะ ต้นนี้นะคะ ยอดมงกุฎดูความด่างสวยในแต่ละใบนะคะ ใบนี้ ข้างล่างขอบปลายใบก็จะมีตำหนิ ดูหลอดใหม่นะคะ เปิดด่างมาสวยมากๆเลย แล้วก็เป็นไซส์โตนะคะ สำหรับยอดมงกุฎกระถางนี้นะคะ ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ด่างและสวยทุกใบเป็นถือว่าเป็นด่างเสถียรเลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบหรือหาเก็บสะสมไม้ด่างค่ะ เป็นอีกหนึ่งต้นที่แนะนำนะคะ สำหรับยอดมงกุฎต้นนี้ มาถึงดารานพรัตน์นะคะ ต้นนี้ป้ายสวย ป้ายสวยแล้วก็ป้ายลึกด้วยค่ะ ดูความป้ายของเขานะคะ จะเห็นเป็นที่สีขาวๆค่ะ ที่ไม่ใช่สีแดงหรือชมพูอะค่ะ เขาจะเป็นไม้ป้าย ดูขนาดแล้วก็ไซส์ฟอร์มด้านข้างนะคะ ไม้มีอายุแล้วนะคะ ประมาณ ห้า เดือนกว่า แต่ว่าผ่านร้อนมานะคะ เขาก็เลยจะยังไม่โตมาก จะค่อยๆฟื้นเมื่อฤดูฝนมานะคะ ดารานพรัตน์กระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ป้ายสวยมากค่ะ กระถางนี้ ถัดมานะคะ นารีบุรพาเป็นไม้ป้ายสวยอีกเช่นกัน ต้นนี้จะเป็นไม้นอกตู้นะคะ ไม้มีหัวแล้วค่ะ อายุน่าจะประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ กระถางนี้ เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ สีสันสีชมพูจะกัดสวยเข้มมากๆ ไซส์โตเลย นารีบุรพากระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใบค่อนข้างใหญ่นะคะ กระถางถัดมาค่ะ เมืองเกาะเกร็ด เป็นเมืองเกาะเกร็ดเจนสองนะคะ จะเป็นลักษณะใบไทย ทรงใบออกจากป้อม ขอบใบจะขึ้นสีแดง พื้นใบจะมีเม็ดสองสีนะคะ สังเกตจะมีเม็ดแดงแล้วก็เม็ดชมพูด้วย อันนี้จะเป็นสีด่างมิ้นท์ๆนะคะ เดี๋ยวพอได้อายุหัวนะคะ เมืองเกาะเกร็ดเขาจะเปิดด่างเหลืองขึ้นมาสลับด้วย ในกระถางนะคะ ไม้สร้างหัวแล้วค่ะ มีอีกหนึ่งหน่อ ซึ่งเป็นหน่อที่ด่างสวยมากเช่นกันนะคะ ไซส์ฟอร์มประมาณนี้ค่ะ อยู่ในกระถาง หก นิ้ว สำหรับเมืองเกาะเกร็ดเจนสอง กระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ด่างสวย ด่างกระจายเลยนะคะ ไม่ได้ด่างมากหรือด่างเผือกค่ะ ต้นถัดมา ต้นนี้ก็เป็นไม้ใหม่นะคะ ในตลาดยังมีจำนวนน้อยค่ะ มีชื่อว่าบัลลังก์ทอง หน้าสวยเลยค่ะ ดูใบใหม่นะคะ เปิดด่างมาสวยมาก เป็นไม้แยกหน่อนะคะ สำหรับบัลลังก์ทองกระถางนี้นะคะ ดูขนาดแล้วก็ไซส์ฟอร์มนะคะ ไม้ใหม่จะไม่ใช่ไซส์ใหญ่ที่มีหัวนะคะ ต้องแจ้งก่อนเนาะ ให้ลูกค้าทำความเข้าใจ ให้ราคาบัลลังก์ทองอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ บาท เป็นไม้แยกหน่อค่ะ บัลลังก์ทองกระถางที่สองค่ะ นี่ค่ะ เปิดด่างมาสวยอีกเช่นกันนะคะ ไม้ตัวนี้มีความพิเศษคือถ้าเราเลี้ยงรับแดดน้อยพื้นใบจะออกน้ำตาลหรือสีเหลืองๆทองนะคะ แต่ถ้าเลี้ยงรับแดดมาก ใบเขาจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงสวยมากค่ะ ให้ราคาเท่ากันนะคะ เป็นแยกหน่ออีกเช่นกันสำหรับบัลลังก์ทองกระถางนี้ก็เอาไปที่ สองร้อยหกสิบ บาท เลี้ยงทำฟอร์มกอเป็นพุ่มสวยค่ะ กระถางถัดมาบอนเก่ากัดสีตัวนี้นะคะ ตลาดนอกตอนนี้ค่อนข้างจะชอบมาก เป็นนางสวาหะนะคะ ที่เคยให้ดูตัวอย่างนะคะ การกัดสีเขาจะยิ่งสวยมากๆเลย ตัวนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อนะคะ นางสวาหะแยกหน่อกระถางนี้ให้ที่หนึ่งร้อยหกสิบ
เดี๋ยวลงไปสิเห็นตูดแต่ตัวเองตูดดำ
บาท ไซส์ฟอร์มด้านข้างนะคะ ไม้ไซส์โตแล้วสามารถ up size เปลี่ยนเป็นกระถาง แปด นิ้วได้เลยนะคะ ไม้ตัวนี้แนะนำให้เลี้ยงนอกตู้นะคะ จะกัดสีสวยมากๆ เหมือนที่บ้านสวนอันดาเคยให้ดูตัวอย่างนะคะ จะกัดสีแบบนั้นเลย อันนี้ก็เป็นหน่อที่สองนะคะ แยกหน่อมาอีกเช่นกัน ให้ราคา อันนี้เอาไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ลดหลั่นกันมานิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นแยกหน่อมาจากแม่เดียวกัน รับประกันความสวยค่ะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบการเลี้ยงบอนสีนอกตู้นะคะ นางสวาหะก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่แนะนำนะคะ สีสันเขาจะสวยแล้วก็กัดสีออก
เออเออเข้าใจ
เป็นโทนส้มอมน้ำตาลเลยนะคะ
ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
มาถึงกระถางนี้นะคะ นางกิรินีเทวีเป็นบอนเก่า
เออแล้วทำไมไม่อธิบายเขาว่าพับ
กัดสีสวยมากค่ะ จากพื้นใบเขียวนะคะ จะค่อยๆกัดสีชมพูอมส้มๆเลยต้นไซส์ใหญ่นะคะไม้มีหัวแล้ว
ก็ถึงก็ที่ที่ที่ต้องการคือต้องการแบบนั้นแหละแต่ตัวเองก็
เดี๋ยวเขาจะกัดสีมากกว่านี้ เป็นไม้ที่เหมาะแก่การเลี้ยงนอกตู้
อะไรก็ไม่รู้
จะให้สีสันสวยมาก นางกิรินีเทวีกระถางนี้นะคะ ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ดูจากขนาดด้านข้างนะคะ คนโบราณเนี่ยค่ะ เขาจะนิยมเลี้ยงนางกิรินีนะคะ เป็นฟอร์มกอเลี้ยงไว้นอกตู้ค่ะ ประดับบ้านประดับสวนสวยมากๆเลยค่ะ ต้นถัดมาค่ะ เป็นบอนเก่าอีกเช่นเคยนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่า สิบหมื่นค่ะ เส้นกระดูกสวยนะคะ ขอบใบ พื้นใบจะค่อยๆเปลี่ยนสีชมพู แล้วก็จะค่อยๆเข้มเรื่อยๆ อันนี้จะแนะนำให้เลี้ยงนอกตู้นะคะ ใบเขาจะสีสันสวยมาก แล้วใบจะขึ้นหยักริ้วๆ แข็งแรงเลยค่ะ สิบหมื่นกระถางนี้ให้ราคาที่ สองร้อย บาท ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงนานนะคะ กว่าจะออกสีมาได้แบบนี้ ส่วนใหญ่ไม้ของทางบ้านสวนอันดาค่ะ อายุประมาณ ห้า เดือนขึ้นนะคะ กระถางนี้อสูรโลกันค่ะ เป็นไม้ใหม่นะคะ ก็จะเป็นไม้ที่มีการกัดสีที่พื้นใบ พื้นใบนะคะ จากสีเขียวอมน้ำตาลค่ะ จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดง ยิ่งเลี้ยงได้แสงมากนะคะ สีเขาจะแดงสวยมากๆเลย แล้วก็จะเป็นไม้ที่ใบค่อนข้างดกนะคะ สำหรับอสูรโลกันกระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มาถึงไม้อีกตัวนะคะ เป็นบอนป้ายค่ะ นางรากสดเทวีค่ะ ป้ายมาสวยๆ อันนี้จะเป็นหน้าเขียวแดงนะคะ พื้นใบเขาค่ะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นลายนะคะ กัดสีขึ้นลายเป็นเหมือนลายผ้าไหม อันนี้เป็นหน่อนะคะ นี่ มีหัวแล้ว หน่อขึ้นห่างต้นหน่อยนะคะ ก็มีรับประกันได้ว่าเอาไปเลี้ยงนี้ไม่ตายแน่นอน ให้ราคานางรากสดเทวีกระถางนี้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ มาถึงไม้ด่างตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าพรเจ้าสัว ทำให้สวยแบบนี้ยากมาก ดูหลอดใหม่นะคะ ยังกางไม่สุดเลย ได้ด่างสวยมาแล้วก็จะมีสีเหลืองเข้าด้วย ต้นนี้มีชื่อว่าพรเจ้าสัวนะคะ ไซส์ฟอร์มนี่ค่ะ ดูจากขนาดด้านข้างได้เลยนะคะ แล้วก็รับประกันได้ว่าเปิดมาหน้านี้แล้ว
ยายา
ด่างสวยแน่นอนค่ะ พรเจ้าสัวนะคะ กระถางนี้ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ และต้นนี้นะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยเป็นไม้แยกหน่อนะคะ มีชื่อว่าเบญจรงค์ลายน้ำทองค่ะ เป็นบอนด่างสวย พื้นใบเขาจะกัดสีเม็ดชมพูแดงขึ้นเรื่อยๆนะคะ สังเกตนะคะ ความด่างเขาจะมีเปิดด่างเหลืองขึ้นมา เดี๋ยวจะเหลืองมากกว่านี้นะคะ ไซส์ก็ถือว่าโตแล้วค่ะ สำหรับเบญจรงค์ลายน้ำทองกระถางนี้ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ไม้ตัวนี้แม้เป็นไม้ด่างเลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยนะคะ กระถางถัดมาค่ะ ผ่านร้อนมาได้นะคะ ต้นนี้มีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยค่ะ ราชินีเงินค่ะ เป็นบอนเรียกว่าบอนกาบนะคะ มีแข้งแบบนี้ด้วยค่ะ พื้นใบเขาจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ สีสันจะออกเป็นโทนชมพูสวยมากค่ะ แล้วก็เส้นกระดูกเข้ม ราชินีเงินกระถางนี้นะคะ ไซส์โตอยู่ค่ะ โตแบบนี้เลย ให้ราคา ราชินีเงินกระถางนี้ที่ สองร้อย บาทค่ะ อันนี้แนะนำให้เลี้ยงนอกตู้นะคะ จะได้สีสันสวยมากๆค่ะ แม่พันธุ์ของทางบ้านสวนอันดาก็เลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ สีสวยเลย มาถึงบอนกาบกระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าเทพดาราค่ะ เป็นบอนที่ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เส้นกระดูกชัดค่ะ พื้นใบจะกัดสีเป็นชมพูอมแดงมากเลย ในบางใบนะคะ ต้องแจ้งก่อนเนี่ยค่ะ ใบนี้เริ่มเหลืองแล้วเป็นใบเก่านะคะ เดี๋ยวเขาก็จะทิ้งใบหลอดใหม่มาแล้วนะคะ ให้ราคาเทพดารากระถางนี้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท รับประกันความสวยนะคะ สำหรับไม้ตัวนี้ ถัดมาโวเคโนค่ะ โวเคโนต้นนี้หน้าสวยใบเงามันมาก หน้าเขาจะเปลี่ยนเป็นแดงดำนะคะ ดูความสวยเขาด่างสวยทุกใบเลย ใบนี้นะคะ ด่างก็ใบเก่านะคะ เดี๋ยวเขาจะทิ้งใบก็จะได้ไปสามใบนะคะ ต้องแจ้งก่อนแต่หน้าสวยมากๆค่ะ กระถางนี้ให้ราคาโวเคโน สังเกตหลอดใหม่นะคะ หลอดใหม่โผล่ขึ้นมาแล้ว โวเคโนกระถางนี้ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ ถัดมานะคะ ต้นนี้ยังถือเป็นไม้ใหม่นะคะ มีชื่อว่าปีกหงส์ เป็นไม้กัดสีสวยมากค่ะ ถ้าเลี้ยงนะคะให้หัวแก่ เขาจะเปลี่ยนนะคะ พื้นใบจากสีขาวๆค่ะ บางทีก็จะได้เป็นหน้าสีน้ำตาลอมทองๆเลยนะคะ ปีกหงส์กระถางนี้ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ไซส์ค่อนข้างโตนะคะ แล้วก็ไม้สร้างหัวและ แนะนำนะคะ สำหรับท่านที่รับบอนสีไป เมื่อแกะแล้วให้แช่น้ำไว้นะคะ ประมาณสัก สามสี่ วันไม้จะตั้งตรงขึ้นนะคะ ไม้ไม่ตายแน่นอน ได้ไปอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนกระถางนะคะ ให้ปรับสภาพเขานะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก่อนนะคะ แล้วค่อยทำการเปลี่ยนกระถางไซส์ใหญ่ขึ้นให้เขาค่ะ ต้นถัดมาค่ะ เทพหลงฤดูเป็นบอนกาบ หน้าสวยอีกต้นหนึ่ง เรียกว่าเป็นบอนด่างเปรอะนะคะ พื้นใบจากแบบนี้นะคะ จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็จะมีขึ้นริ้วลายนะคะ เป็นสีเหลืองส้มชมพูขาวนะคะ ลายสลับกันเลย เทพหลงฤดูค่ะ ไซส์โตนะคะ ให้ราคาที่ หนึ่ ร้อยหกสิบ บาทค่ะ หน้าสวยๆเลยนะคะ ยิ่งโตจะยิ่งแดง แล้วก็เลี้ยงนอกตู้จะยิ่งสวยกว่าเลี้ยงในตู้ค่ะ เทพหลงฤดูกระถางที่สองนะคะ อันนี้ใบเขานะคะจะเรียกว่าเหมือนทรงถ้วยค่ะ จะงุ้มๆนะคะ ลวดลายใบจะค่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ ต้นไซส์โตๆเลยค่ะ สำหรับเทพหลงฤดูกระถางที่สองก็ให้ราคาเท่ากันนะคะที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ก็แนะนำให้เลี้ยงให้สุดนะคะ จะเห็นว่าบอนสีมีความสวยงามทุกต้นเลย มาถึงต้นนี้ค่ะ เพชรจอมทองเป็นไม้ที่มีหัวแล้วนะคะ อายุประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนค่ะ ไม้ป้ายสวยๆแบบนี้เลย ถ้าท่านไหนชื่นชอบให้มีสีสันนะคะ ก็แนะนำให้รับแสงมากหน่อยค่ะ พื้นใบจากสีขาวนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูพีชเลย ให้ราคาเพชรจอมทองกระถางนี้ที่ สองร้อย บาทค่ะ ไม้ไซส์โตมากนะคะ แล้วก็อันนี้สามารถเปลี่ยนขึ้นกระถางไซส์ใหญ่ได้เลยค่ะ ต้นถัดมาค่ะ เจ้าปอแก้วหน้าสวยนะคะ เป็นชมพูแดงแล้วก็ลายปลาคาร์ฟนะคะ เปิดด่างขาวขึ้นมาเลย หลอดใหม่นะคะ กำลังมาไม้ไซส์ฟอร์มล้นกระถางหกนิ้ว ไซส์ใหญ่มากค่ะ ให้ราคาเจ้าปอแก้วหน้าสวยเลย กระถางนี้ที่ สองร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเขากางใบใหม่มานะคะ ก็จะจัดฟอร์มของเขาเองค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ เจ้าปอแก้วกระถางที่สองค่ะ ทั้งสองต้นสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ หน้าสดใสมาก แล้วก็มีใบใหม่หลอดใหม่มาเช่นกันนะคะ เดี๋ยวกางใบมาเขาก็จะจัดฟอร์ม เพราะว่าเขาเป็นไม้ใบกลมนะคะ ต้นไซส์เท่าๆกันเลย ให้ราคาเท่ากันนะคะที่ สองร้อย บาท อันนี้นะคะ แนะนำว่าเอาไปค่อยๆปรับนะคะ แล้วก็เปลี่ยนขึ้นกระถางไซส์ใหญ่ได้มาถึงกระถางนี้มีชื่อว่าสาวนครสวรรค์ นี้พอดีว่าต้นนี้ลูกค้าจองไว้น่าจะครึ่งปีแล้วนะคะ ให้เลี้ยงนอกตู้ไว้ให้ แต่ว่าพอติดต่อไปแล้วลูกค้าบล็อกนะคะ <laughs> ท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ต้นนี้สาวนครสวรรค์นะคะ เป็นไม้เลี้ยงนอกตู้มานะคะ หลอดใหม่กำลังมาไม้มีหัวแล้วค่ะ ให้ราคาที่ สองร้อย บาทค่ะหน้าสวยๆแบบนี้เลยจากพื้นใบนะคะ สีเหลืองๆหรือว่าเขียวอ่อน เขาจะค่อยๆกัดสีที่พื้นใบนะคะ เส้นกระดูกสวยหน้าสวยมาก ไม้ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำให้เลี้ยงนอกตู้เช่นกันจะได้สีสันสวยงามมากค่ะ มาถึงกระถางนี้บ้างนะคะ มีชื่อว่าดาริกา ดาริกาต้นนี้จะเป็นหน้าแดงๆเลยนะคะ พื้นใบเขาจะกัดสีแดงขึ้นเรื่อยๆ นี้จะเป็นหลอดใหม่ของเขาค่ะดาริกากระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ถ้าอยากรู้ขนาดนะคะ ดูจากปากกระถาง แล้วก็หนูพยายามเอียงด้านข้างให้เห็นทุกต้นนะคะ เชื่อว่าทุกบ้านค่ะจะต้องมีกระถางไซส์หกนิ้วอยู่แล้วเนาะ ได้ไปก็อันนี้จะเป็นไม้นอกตู้นะคะ เราเอามา up size แล้วก็ใส่ในตู้ไว้ค่ะ มาดูต้นนี้บ้างนะคะ ตับหมอนะคะ ต้นนี้มีชื่อหมอชาญยุทธค่ะ เป็นไม้ป้ายสวย ลักษณะใบจะกลมๆนะคะ เส้นกระดูกสวยด้วย แล้วก็ทำป้ายไม่ง่ายเลยนะคะ ต้นนี้ มีหน่อมาอีกหนึ่งหน่อค่ะ หน่อก็ป้ายสวยเลย ให้ดูขนาดไซส์ฟอร์มด้านข้างนะคะ หมอชาญยุทธกระถางนี้ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เป็นไม้ที่จะไซส์ไม่โตมากนะคะ แต่ว่าทรงใบเขาสวยหูชิดมากเลย มาถึงกระถางนี้บ้างนะคะ มณีจันทร์ค่ะ เป็นชุดที่เราผ่าทำจำนวนไปนะคะ ถือว่าหัวผ่ามาได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ชิ้นเลย อันนี้นะคะ ด่างสวยทุกใบเลยค่ะ ใบใหม่หลอดใหม่เขาก็จะมีด่างเหลืองๆ อันนี้มีหน่ออีกหนึ่งหน่อนะคะ มณีจันทร์กระถางนี้ให้ราคาที่ สองร้อยยี่สิบ บาท ไม้ไซส์โตค่ะ ดูจากขนาดด้านข้างได้เลยค่ะ สามารถเอาไปเปลี่ยน up size เป็นไซส์ใหญ่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ให้เห็นความด่างสวยของเขาพื้นใบจะค่อยๆกัดสีชมพูขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ตลาดต่างประเทศนะคะ ค่อนข้างจะชื่นชอบมณีจันทร์อย่างมาก กระถางนี้สองฝั่งโขงค่ะ เป็นไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ หน้าแดงสวยมากๆ สองฝั่งโขงจะเป็นไม้เม็ดสวย แล้วก็สังเกตใบเขานะคะ ใบเขาจะงุ้มๆ ลักษณะเหมือนเขาจะห่อใบ ต้นนี้มีหัวรับประกันนะคะ หลอดใหม่มาและไซส์โตมากด้วยค่ะ สองฝั่งโขงกระถางนี้ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ เก็บสะสมกันได้เลยนะคะ ดูเม็ดสีของเขาค่ะ เม็ดสีจะเป็นสีแดงค่ะ พื้นใบจะออกสีน้ำตาล แล้วก็กัดสีแดงมากๆ สวยเลยค่ะต้นนี้ ถัดมาค่ะ ต้นนี้นะคะ พญาขอม อันนี้ต้องบอกว่าฝ่าความร้อนมานะคะ จากใบดกๆ นี้ทิ้งใบไป เหลือตอนนี้อยู่สามใบ พญาขอมเป็นไม้สวย พื้นใบจะเป็นสีดำ มีเม็ดแดงบ้างนิดหน่อยนะคะ ไม้สร้างหัวแล้วค่ะ ให้ราคาพญาขอมกระถางนี้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เดี๋ยวเขาจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ จากสีออกน้ำตาลนะคะ จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นใบดำเลย กระถางถัดมาอสงไขยค่ะ กระถางนี้อสงไขยเป็นไม้ป้ายนะคะ ป้ายจะเป็นสีเขียวเข้ม อันนี้ใบตำหนิตามธรรมชาตินะคะ ใบงอกใหม่ก็เริ่มกัดสีมาแล้ว อสงไขยกระถางนี้ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ไม้ไซส์ไม่เล็กนะคะ มีอายุเนิ่นนานแล้วด้วยค่ะ ฝ่าความร้อนมาเช่นกันนะคะ ไม้ชุดนี้ อันนี้นะคะ ใบตำหนิธรรมชาติที่ให้ดูนะคะ กระถางถัดมาค่ะ ต้นนี้ทำยากมาก มีชื่อว่ามณีนาคราชนะคะ เป็นไม้ด่างแล้วก็เป็นไม้กาบด้วย ใบนี้ด่างสวยกันเลยค่ะ เดี๋ยวใบนี้จะทิ้งใบนะคะ แต่ว่าเก็บไว้ให้ดูเพราะว่าใบนี้เขาด่างสวยแล้วก็ด่างมากเลยเนี่ยค่ะ เป็นบอนกาบก็จะมีแข้งนะคะ มณีนาคราชกระถางนี้ให้ที่ สองร้อยแปดสิบบาท ไซส์ไม่เล็กแล้วนะคะ ที่สวนผ่าทำจำนวนมาชุดนี้ไม่ค่อยได้ด่างเลยค่ะ เป็นไม้ที่ในตลาดถือว่าบางส่วนก็เลิกทำจำนวนไปแล้วนะคะ กระถางถัดมาต้นนี้นะคะ แม่ฟ้าหลวง ดูใบใหม่นะคะ เปิดด่างมามีหน้าเหลืองส้มเข้าด้วย อันนี้สวยเลยค่ะ ฟอร์มอยู่ในกระถางหกนิ้วล้นๆเลยนะคะ แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ให้ราคาที่ สามร้อยหกสิบ บาท ได้หน้าสวยๆไปแบบนี้เลย ดูขนาดแล้วก็ไซส์ฟอร์มนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบหรือตามหาที่จะเก็บแม่ฟ้าหลวงอยู่ ต้นนี้ก็สะสมได้เลยค่ะ เพราะว่า เอ่อ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ แตกหน่อไวมาก ต้นถัดมาค่ะ แม่ฟ้าหลวงอีกเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็น เดี๋ยวใบนี้ก็จะทิ้งนะคะ ในกระถางนี้มีหลายต้นมาก อันนี้เป็นหน่อแตกกอธรรมชาติเลยนะคะ หน่อที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นหน่อที่สองดูนะคะ ด่างสวย สวยมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน่อที่สาม ไม่แน่ใจว่ามีสามหรือสี่หน่อนะคะ ในกระถางนี้ แล้วก็หนึ่งต้นแม่สำหรับแม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ค่ะ ด้วยความที่หน่อดกๆเนาะ ให้ราคาที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ท่านไหนชื่นชอบก็เก็บได้เลยนะคะ เพราะว่านับมากไม่ได้นะคะ ก็จะเสียดายที่จะขายเนาะ กระถางถัดมาค่ะ ต้นนี้เป็นไม้ใบกลม มีชื่อว่าโรสค่ะ พามาให้ได้หน้าด่างแบบนี้น้อยมากค่ะ โรสกระถางนี้นะคะ ด่างสวยทุกใบเลย อันนี้หลอดใหม่นะคะ ดูความด่างสวยของเขา ให้ราคาโรสกระถางนี้ที่ สามร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ดูขนาดนะคะ ไซส์ไม่เล็กและ ได้ด่างสวยแบบนี้ก็ถือเป็นไม้คัดหน้ามาเลยนะคะ ผ่าค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่าที่ได้ด่างๆมาที่จะนำมาแบ่งปันได้ค่ะ มีจำนวนน้อยมาก จะสังเกตว่ามีมาคลิปละต้น สองต้นอย่างนี้ค่ะ นานๆทีนะคะ มาดูกระถางนี้บ้างค่ะ มีชื่อว่าสามมุกค่ะ นี้นะคะ ที่เคยให้ดูตัวอย่าง ใบเขาจะเงามันแบบนี้เลย พื้นใบนะคะ จากสีนี้จะค่อยๆเปลี่ยนจนกลายเป็นสีชมพูแบบใบนี้เลยค่ะ จะค่อยๆไล่สีขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดี เป็นไม้ใบไทยที่แข็งแรงมาก ดูนะคะ หลอดใหม่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวจะค่อยๆไล่กัดสีพื้นใบ แล้วก็ความป้ายของเขานะคะ สามมุกกระถางนี้ให้ราคาที่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท นี้นะคะ ขนาดด้านข้าง ไซส์ฟอร์มกำลังสวยเลย แล้วก็ถ้าหลอดใหม่ขึ้นมากัดสีเขาจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพูอมแดงเหมือนกันเลยนะคะ มาถึงกระถางนี้ค่ะ ทองสยามหน้าสวยมากค่ะ กระถางนี้แม้ว่าจะเป็นหน้าเขียวนะคะ แต่ดูความต้องเรียกว่าความป้ายของเขานะคะ บางท่านก็จะเรียกว่าด่างเนาะ
ลูกชิ้นปั่น
ต้นนี้นะคะ ด่างป้ายเหลืองสวยมากค่ะ นี่ ใบเขาจะค่อนข้างเงาเลยนะคะ เอ่อ ต้องบอกก่อนว่ากระถางนี้ อัพไซส์เปลี่ยนเป็น หก นิ้วได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆ ไม้รากเดินดีแล้วค่ะ ดูความสวยของเขานะคะ สวยทุกใบเลย กว่าจะได้มาให้ได้หน้าด่างป้ายแบบนี้นะคะ ได้จำนวนน้อยมากๆ คัดให้เลยนะคะ ฟอร์มล้นกระถาง หก นิ้วแล้ว ให้ราคาทองสยามกระถางนี้ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาท ดูความสวยนะคะ ให้ราคาตามความสวยของเขาไปเลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้เป็นต้นสุดท้ายของท้ายคลิปแล้วค่ะ ท่านไหนชื่นชอบก็ทักทายเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ สีจริงๆนะคะ อันนี้จะมีผิดเพี้ยนบ้าง สีจริงจะเหมือนสีตามรูปหน้าปกเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะยกให้ดูก็ได้เนาะ อันนี้นะคะ สีจริงๆที่เราได้นี่ค่ะ จะเป็นสีออกโทนนี้เลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ท้ายคลิปแล้วเนาะ ต้องขอลากันไปก่อนมีโอกาสหน้านะคะ จะคัดไม้สวยๆมาแบ่งปันให้อีก สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยกันมาจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ